จบ
คุณกัปตันคุณเพียวค่ะเกมวันนี้ประเมินผลงานตัวเองหน่อยค่ะ
เธอก่อน
โอ้วันนี้หนูว่าทุกคนสู้กันได้อย่างสุดๆเลยนะคะสุดมันจริงๆก็แอบเสียดายเนาะเสียดายนิดเดียวเองที่เรามันทำไม่ได้นิดหน่อยคือเราเห็นแล้วทุกคนอะพยายาม
ค่ะ ใช่
support ซึ่งกันและกันใครที่ไม่ได้ทุกคนก็แบบคอย
ใช่ค่ะ
support แล้วก็แบบให้กำลังใจกันแบบนี้ค่ะแล้วก็ได้กำลังใจดีๆจากแฟนๆเนาะวันนี้เสียงดังมากๆขอบคุณมากๆนะคะ
หนูก็เหมือนกันค่ะเหมือนที่ทัดดาวบอกค่ะวันนี้เราสามารถเล่นเป็นตัวของตัวเองได้มากได้มากๆจริงๆในบรรดาทั้งหมดที่เราแข่งมา
ใช่ใช่ แข่งมา
แล้วสามารถสร้างความกดดันให้กับบราซิลได้เพราะว่าดูจากทีมเขาแล้วค่อนข้างเครียดมากๆในวันนี้ค่ะ
อือหือ ใช่เครียดอืม
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนค่ะที่เราสามารถผ่านผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคต่างๆมากๆมากมาย
อืม
ในปีนี้ค่ะแล้วก็ทุกคนยังแบบสู้แล้วก็ยังอยู่เคียงข้างกันค่ะ
ถ้าเทียบแล้วจากปีที่แล้วที่นี่ที่เจอกับเขาเนี่ย มันไม่ได้สูสีเท่าวันนี้ มีตรงไหนที่เราแข็งแกร่งขึ้นจากเดิมเวลาที่ดวลกับเขาบ้าง
หนูมองว่า เกมวอลเลย์อะค่ะมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดค่ะเราไม่สามารถเอาไปเทียบกับปีนี้ปีที่แล้วได้เพราะว่ามันนับแค่ point ต่อ point แต้มต่อแต้มอย่างเงี้ยค่ะขอแค่ว่าในวันนั้นในลูกลูกนั้นเราสู้อย่างเต็มที่ก็พอค่ะ
อืม ใช่
ฝากถึงแฟนๆชาวไทย
ก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยนะคะอ่าสำหรับแมตช์ทีมชาติเนาะก็ยังไม่หมดเท่านี้ยังมีอีกหนึ่งแมตช์ก็คือซีวีลีกเนาะช่วงสิงสิงหาก็ยังไงก็อยากฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนช่วยเชียร์แล้วก็ติดตามพวกเราต่อไปเนาะก็อยากให้
ค่ะ ค่ะ
support พวกเราเยอะๆพวกเราก็จะตรงไหนที่ไม่ดีพวกเราก็จะพยายามแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆตรงไหนที่ดีเราก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะก็ขอบคุณมากๆนะที่ส่งกำลังใจเชียร์ให้เราตลอด่ค่ะ
ใช ก็อยากให้ support พวกเรา support ทีมงาน
support พวกเรา
support ทุกๆคนค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ทุกๆคนทำเพื่อทีมค่ะไม่มีใครแบบทำด้วย จิตใจอันไม่ดีอ่ะทุกคนทำเพื่อทีมค่ะอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็
อืม
support ให้พวกเราทั้งหมดเลยค่ะเพราะทุกคนแบบตั้งใจแล้วก็พยายามกับมันมากมากๆจริงๆค่ะ
ใช่
ก็คือเอ่อแสดงว่าในโลกโซเชียลจะมีทั้งในมุมไหนที่เข้ามาคือพวกหนูทั้งทีมทั้งสมาคมคือทุกคนคือรู้ข้อมูลหมดแล้ว
ก็รับรู้ค่ะพวกเราได้รับรู้หมดก็สิ่งไหนที่มันอ่าข้อติชมหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องนำไปแก้ไขเงี้ยพวกเราก็รับฟังตลอดนะคะไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ได้รับฟังหรือว่า
รับรู้ค่ะ ค่ะ
พยายามไม่แก้ไขสิ่งไหนที่ดีพวกเราก็พยายามทำทำแล้วก็ทำให้ดีแต่มันมันก็จะมีแหละค่ะที่แบบเออแบบทำให้เรานิดนึงเนาะแต่ว่าพวก่เราก็อย่างที่บอกว่าถ้าโฟกัสตรงนั้นอ่ะเราจะไปต่อไม่ได้เราก็ต้องพยายามมอง
ใช่ ค่ะ อ่าใช
มองต่อไปเดินไปข้างหน้าต่อไปพยายาม เสร็จ
ค่ะบุ๋มบิ๋มเขามีคำคมให้กับพวกพี่ๆก่อนไปค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวต่อจากนี้คือกินอิ่มนอนหลับหนูมีอะไรฝากไว้ไหม
อ่า กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนเหรอ <laughs> เราก็ ทำอะไรอะ
เราทำอะไรดี
ก็ถ้ามีโอกาสก็น่าจะไปอะค่ะออกไปผ่อนคลายบ้างใช่ค่ะ
ถ้ามีเวลาใช่มันก็ต้องคู่กันไปอะเนาะบวกคู่กันไปคือมีทั้งช่วงหนักช่วงผ่อนคลายช่วงเบามันก็ต้องมีบ้างเพื่อที่จะทั้งร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจของพวกเราก็จะได้ดีขึ้นเนาะ
ช่วงเบา ใช่ค่ะ
กิน
ได้ครับเอ่อใน สิบสาม นัดกับหน้าที่กัปตันทีมเนี่ยแนนรู้สึกยังไงต่างกับ
เครียดมากค่ะหนูตอบให้ก็ได้ค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มันก็เครียดละค่ะคือเราได้เป็นกัปตันเนาะเราก็ต้องแบบพยายามแบบยังไงอะคุมเหมือนเหมือนทำทุกอย่างมันก็ต้องแบบเราก็ต้องแบบรับรู้หมดทุกอย่างอะไรเงี้ยแบกแบกรับเราก็ต้องเป็นพยายามคนคนที่สั่งการหรือว่าพยายามกระตุ้นทีมแบบเนี้ยหนูก็ยังไงอะเราก็เข้าใจนะเราเราพอเราได้ตำแหน่งนี้มาเราก็มีแหละความเครียดที่ที่มันเข้ามาแบบเนี้ยอาจจะมีบ้างที่มันดีแล้วก็ไม่ดีหนูก็พยายามแบบแก้ไขตรงนี้ก็
อืม
ก็อย่างที่บอกว่ายังเหลืออีกหนึ่งแมตช์เนาะก็จะพยายามทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีค่ะ
นี่ปรึกปรึกษากันบ่อยที่สุดเลยไหมคะดูเพียวจะรับรู้สิ่งที่แนนรู้สึกเยอะมากๆ
ไม่ค่ะเราเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาอะค่ะเพราะว่าเขาจะมีมูดที่โตขึ้นแต่ก็แบกรับความเครียดเครียดไว้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีช่วงที่เขาไม่เป็นเขาอะค่ะแต่เขาสามารถผ่านจุดๆนั้นมาได้แล้วค่ะ
อืม อืม
แล้วแล้วกัปตันทีมอะมันเปลี่ยนทุกปีถ้าถ้าเป็นเพียวบ้างอะมองว่ายังไง
หนูไม่เครียดหนูไม่เครียดแล้วค่ะมาถึงจุดนี้แล้วถ้าเป็นก็เป็นค่ะหนูชอบหนูพูดเลย <laughs> แล้วงั้นหนูแค่รู้สึกว่าคือเราเล่นกันมานานมากๆค่ะการที่เราเป็นกัปตันทีมอะไม่ได้การันตีว่าเราเหนือกว่าเขาหรือดีกว่าเพื่อนในที่มเราแค่มีหน้าที่สื่อสารระหว่างโค้ชกับเพื่อนร่วมทีมแค่นั้นค่ะส่วนภายในอะไรเงี้ยเราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช กับนักกีฬา ก็รับรู้กันทุกเรื่องไม่ได้แบบมีอะไรแบบนี้
ใช่ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้แบบมีอะไรเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
มีนิดนึงค่ะหลายคนรอ
พี่บีมพี่บีม
ดอกไม้ช่อนี้สวยจังเลย
โอ้ยสวยเป็นพิเศษเลยนะคะเนี่ย
สวยเป็นพิเศษ
คนไม่สวยหรอคะโอ้โหโอ้โหนี่ไปเปิดร้านขายได้เลยนะเนี่ย
ดอกไม้สวยจังเลยค่ะแป๊บนึงนะคะแบบพอดีแบบมีเด็กกรีดกาพี่โอเคค่ะทุกคนพร้อมนะคะงานนี้กรีดต่อ
หนักอยู่นะคะพี่
โอเคค่ะอ่าวันนี้สูสีมากๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีค่ะสำสำสำหรับหนูหนูพอใจมากเพราะว่า เราทุกคนช่วยกันเล่นแล้วกว่าที่เราจะได้แต้มจากเขาแล้วก็กว่าที่เขาจะได้แต้มจากเราเนี่ย มันก็ไม่ยากไม่ง่ายอะไรเงี้ยมันมันแบบมันผลัดกันรุกผลัดกันรับอะหนูว่ามันเป็นเกมที่สนุกค่ะ
ในเซตที่สามน่าเสียดายมากๆเลยบุ๋มบิ๋ม นี้ค่ะ
ก็แอบแอบเสียดายค่ะ แต่ว่าก็ต้องชื่นชมเขาด้วยความนิ่งของเขาด้วยความที่แบบว่าเขาอ่ำทำ counter attack ได้ดีในช่วงท้ายเซตก็ต้องชื่นชมเขาค่ะ
วันนี้จังหวะบล็อกเราทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ก่อนเกมนี้มีติวเข้มอะไรยังไงบ้าง
ก็เอ่อก่อนก่อนเกมนะคะพวกเราก็มีการประชุมว่าแบบว่าเราจะขึ้นบล็อกเขาจังหวะไหนแล้วก็อาจจะมีแบบอัดฉีดด้วยว่าถ้าบล็อกได้หนึ่งลูกอาจจะได้กี่บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็ทำเต็มที่ด้วยค่ะวันนี้
อ่า
โอเค
ราคาลงสักนิดหนึ่งวันนี้ เสียงเฮเราดังเหมือนกันนะตอนที่ลงสนามวันนี้
อ๋อ <laughs> ป้าไง
<laughs> ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราพวกเราก็วันนี้พวกเราทำเต็มที่จริงๆค่ะทุกลูกคือหนู จากตอนแรกที่มองอยู่ข้างนอกนะคะก็เห็นทุกคนทุ่มเทแต่พอแบบได้ลงไปจริงๆแล้วแบบอุ้ยบรรยากาศมันดีมากๆค่ะจากแฟนๆด้วยที่แบบส่งเสียงเชียร์มาให้พวกเราก็ขอบคุณมากๆค่ะ
คือหลังจบเกมที่สนามอะค่ะโค้ชก็มักจะบอกพวกพี่ๆสื่อว่าจะเน้นไปฝึกเรื่องเสิร์ฟเรื่องรับเสิร์ฟงั้นขอให้พวกหนูประเมินผลงานตัวเองหน่อยว่าสำหรับวันเนี้ยในเกมวันเนี้ยการเสิร์ฟการรับเสิร์ฟของพวกเราเป็นยังไงบ้าง
สำหรับเกมนี้หนูคิดว่าเราทำได้ดีกว่าที่คิด มันถือว่าเป็นเหมือนแบบว่า คือคือคือเราทุกคนอะคือมันมาใจใจเราแบบคือเราแข่งในบ้านเนาะใจเราก็มาแฟนคลับก็เชียร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าทำทำได้ดีกว่าที่คิดไว้มากค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับหนูนะคะคือวันนี้ทุกคนแบบว่าช่วยกันรับเสิร์ฟดีมากคือเขาแบบว่าทีมระดับโลกไม่มีใครเสิร์ฟเบาเลยค่ะ
ใช่ใช่
คือแบบว่าพวกเราช่วยกันรับเสิร์ฟได้ดีคือถ้าเขาเสิร์ฟเบาใส่เราเราก็แบบลุกมาผสมเขาไม่สามารถบล็อกเราได้ยังไงทุกทีมยังไงเขาก็เสิร์ฟแรงใส่เราอยู่แล้วแต่วันนี้พวกเราทำได้ดีแบบดีมากๆเลยค่ะ
จากในทัวร์นาเมนต์เนี้ยค่ะ วี เอ็น แอล ปีนี้ถ้ามองตั้งแต่สนามแรกมาจนถึงวันนี้อ่ะคิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับในทีมของเรา
ถ้าจะถ้าเทียบจากแมตช์แรกกับแมตช์สุดท้ายอ่ะ คือมันถือว่ามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าหนูหนูรู้สึกว่าแมตช์แรกเราอาจจะแบบ เอ่อยังไม่มาไปคนละทิศคนละทางบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอวันเนี้ยมันแบบ พิสูจน์ได้เห็นว่าเราก็แบบเราก็ทำได้อะเราเราเราก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันค่ะ
อืม แล้วหลังจากนี้ล่ะคะ
พักผ่อนค่ะกินให้อิ่มนอนให้หลับ
ใช่
ต่อไป ต่อไป ทำ step พักผ่อนที่
ต่อไป
หรือว่า
แมตช์ต่อไป
งานอาชีพใช่ไหมหรือยังไง
แมตช์แมตช์ต่อไปต้องรอดูค่ะ เดี๋ยวทางสมาคมจะป่ระกาศให้นะคะ
ใช
โอเคอะอยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้างค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราค่ะ ก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่มาเชียร์พวกเราถึงขอบสนามเลย แล้วก็ทั้งติดตามทางออนไลน์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอถ่ายรูป